สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำเอ่อแอป เอ่อแจกเงินหนึ่งร้อยบาทเนาะเป็น Toyota Wallet เนาะสำหรับสมาชิกใหม่เท่านั้นเนาะเอ่อ เงื่อนไขก็คือ ยืนยันตัวตน การลงทะเบียน ต้องมีบัญชี เอส ซี บี เนาะติดตั้ง เอฟ ซี เอส ซี บี ไว้ในมือถือเนาะก่อนลงทะเบียนแอป Toyota Wallet เนาะแล้วก็ เอ่อลูกค้า ใหม่ที่ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาถึงสองเมษายนเนาะคือกิจกรรมตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาถึงวันที่สองเมษายนเนาะสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะ ก็ไอ เออใช่สองพันห้าร้อยหกสิบหกแล้วก็ โบนัสไอเงินคืนจะถูกโอนเข้าบัญชีภายในห้าวันนะ หลังจากที่ลงทะเบียนแอปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็บริษัทสงวนสิทธิ์หนึ่งสิทธิ์ต่อคนเท่านั้นเนาะ เงื่อนไขพิเศษนี้ไม่สามารถเป็น เปลี่ยนหรือถอนเป็นเงินสดได้เนาะแต่ว่าคือสามารถถอนเข้าเอ่อ ไอแอปอ่า เอส ซี บี Easy ได้เนาะ เอ่อ เงื่อนไขคือไม่ต้องไอก็คือบริษัทเปลี่ยนไปเงื่อนไขยกยกเลิกได้ล่วงหน้าไม่ต้องแจ้งให้ทราบเนาะ โอเคคือเงื่อนไขที่เขียนไว้แบบนี้เนาะ โอเคงั้นก็ไปดูกันเลยนะครับ อ่าขั้นแรกก็ให้ไปติดตั้ง ใน Play Store ก่อนเปิด Play Store แล้วก็พิมพ์ว่า Toyota Wallet เนาะ Toyota Wallet แล้วก็มันจะเป็นแอปแบบนี้ แล้วก็กดติดตั้งไปนะครับ กดติดตั้งเสร็จแล้วก็ เปิดแอปขึ้นมามันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ทำการสร้างบัญชีเนาะ ทำการสร้างบัญชีเสร็จแล้วก็ ใส่ username password ใหม่เนาะก็คือตั้ง username แล้วก็ password แล้วก็ยืนยันรหัส แล้วก็ใส่เบอร์โทรเข้าไป แล้วก็ใส่อีเมล ของเรานะครับ แล้วก็กด next เข้าไปนะครับ แล้วก็ กดรับ โอ ที พี นะ มันจะส่ง โอ ที พี มาให้เข้ามือถือให้เนาะ แล้วก็ใส่ โอ ที พี แล้วก็กด ยืนยันไปนะครับ อ่าพอกดยืนยันเสร็จแล้วก็ มันจะขึ้น wallet ไอ ดี กาถูกนะครับ แล้วก็กด start ต่อไปเลยนะครับ แล้วก็ กด เอ่อ อ อต่อไปนะ กดเอ่อมีอะไรให้ก็กดไปเลยนะครับ แล้วก็ทีนี้มันจะขึ้นมายืนยันตัวของคุณ อ่าด้วย เอส ซี บี นะก็กดยืนยันไปใน เอส ซี บี นี่จะถ่ายรูปไม่ได้เนาะแต่ว่าก็คือ กดมันจะรู้สึกว่ามันจะให้กดพินแล้วก็กดยืนยันเข้าไปเนาะ โอเค แล้วก็ยอมรับอ่านข้อกำหนดเงื่อนไขแล้วก็กดยอมรับเนาะ แล้วก็ มันจะขึ้นมันจะขึ้นหน้านี้ใส่หมายเลขบัตรประจำตัว ใส่เลขบัตรประชาชนหรือพาสปอร์ตลงไปนะแล้วก็กดถัดไป แล้วก็คือกำหนดรหัส PIN นี่คือตั้ง PIN เอาไว้เนาะ ตั้ง PIN ของเราเองคือเรา PIN เราจะสร้างขึ้นมาเอง ที่เราจำได้นะครับใส่เข้าไปหกหลักแล้วก็ ยืนยันเนาะ ยืนยัน PIN ที่ว่าเราตั้งไว้เมื่อกี้นะใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ เสียงนี้ครับมันจะขึ้นว่าลงทะเบียนสำเร็จแล้วคือเราทำการสมัครเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ไปหน้าโฮมเลย แล้วก็ก็คือ เราก็อ่านการ การให้ความยินยอมนะครับ ก็คือ พวกก็คือไอ เพื่อใช้ อะไรนะ เปิด ไอการตลาดอะไรเงี้ยส่งเสริมการขายอะไรเงี้ยก็คือสามารถอ่านได้นะครับยินยอมหนึ่งยินยอมสองอะไรเงี้ย แล้วก็ เราก็กดต่อไปนะครับ แล้วก็คืออันนี้คือเสร็จแล้วเนาะแล้วก็รอประมาณห้าวันสี่ถึงห้าวันเงินเข้าเนาะ แล้วก็สามารถกดถอนได้เนาะ โอเค อันนี้คือมันเป็นแอปที่ว่า อ่าสำหรับคนที่มีรถโตโยต้าเนาะแล้วก็เวลาเราไปเข้าศูนย์ตรวจสภาพรถอะไรเงี้ยแล้วก็เติมเงินเข้าในนี้ แล้วก็ เราก็เอ่อ ชำระเงินกดชำระเงินไปมันจะมีขึ้นชำระเงิน แล้วก็ให้เขาสแกนเนาะ มันจะได้เอ่อพวก หรือว่าไว้จองรถอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีพวกแต้มพวกอะไรอย่างเงี้ยครับให้เราแล้วก็มีรางวัลให้เราแลกอะไรเงี้ยคือแอปกำลังเพิ่งเปิดเนาะแต่ว่าคือเวลาเราเข้าสู่รถอะไรเงี้ยโตโยต้านะ ก็โอเค เราจะแบบว่ามีแต้มมีอะไรมาแลกรางวัล เหมือนกับสะสมแต้มทั่วไปนะครับเอ่ออะไรอย่างเงี้ย โอเคก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะแล้วก็สี่ห้าวันก็รอเงินเข้าบัญชีได้เลยนะครับ เอ่อก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ โอเค ขอบคุณนะครับที่รับชมอ่าอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อรับชมคลิปต่อไปนะครับ